สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเอมี่จะมาลองจองคิวทำหนังสือเดินทางนะคะ แต่ก่อนที่จะมาทำจองหนังสือเดินทางเนี่ย เราจะมาดูกันว่าตอนนี้นะคะ เวลา กี่โมงวะ ห้าทุ่ม 11 นาทีนะคะ ตอนนี้ก่อนที่เราจะไปจองคิวของวันรุ่งขึ้นเนี่ย เราดูคิวเก่าๆก่อนนะคะ ว่ามันเต็มหรือยัง เพื่อเป็นหลักฐานว่าโอเค เนี่ยเต็ม นะคะ แล้วก็มาเลื่อนมันเปลี่ยนไปวันที่ 17 ก็เต็มไม่ได้คิวปิ่นเกล้านะคะ 18 ก็เต็มนะคะ 19 19 19 ก็เต็มนะคะ สุดท้าย 20 มันจองล่วงหน้าได้แค่ 5 วันนะคะ วันที่ 10 นะ 20 ก็เต็มนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาดูตอนเที่ยงคืนนะคะ ซึ่งเป็นเวลาที่มันเป็นคาบเกี่ยวของอีกวันรุ่งขึ้นว่าคิวมันจะขึ้นมาแล้วจะจองได้หรือเปล่านะคะ เพราะจากประสบการณ์เอมมี่เนี่ย คิวมันขึ้นมาจริง แล้วลองกดปุ๊บ สุดท้ายมันจองไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะว่ามันเป็นจริงอย่างที่มี่พูดอีกครั้งหรือเปล่า อันนี้คือถ่ายไว้เป็นหลักฐานนะคะ ดูว่า มันตอแหลหรือเปล่านะคะเดี๋ยวกลับมานะคะ ค่ะ ตอนนี้ ห้าทุ่ม 59 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะรอดูเลยนะคะว่าเที่ยงคืนปุ๊บ เรากดปั๊บเนี่ย แล้วมันจะเป็นยังไงนะคะ ต้องเร็วนิดนึงนะคะ ก็จะประสบการณ์ที่โดนมาเนี่ย มันยังไม่รันนะ เดี๋ยวนะ ต้องทิ้งช่วงแป๊บนึงค่ะ นะคะ ขึ้นมายัง 21 มาแล้วนะคะ ปิ่นเกล้าเลือก จองคิวจองไปก่อนไปเลยค่ะ เพราะความเร็วต้องรีบจองนะคะ จองเร็วต้องเร็วมากๆเลย เพราะไม่งั้นเนี่ยมันไม่ยอม กดยืนยันปุ๊บ
ต้องบอกก่อนนะคะว่าที่มันเขียนว่ารหัส
เห็นไหมคะสุดท้ายมันก็ไม่ให้ผ่านค่ะดูนะคะ
จองไม่ผ่านเนื่องจากมีการจองแล้วเนี่ย
มันไม่ยอม โอเคเราก็เข้าไปใหม่
จริงๆเอมมี่ไม่เคยจองได้เลยนะคะ
ดูมันตอแหลขนาดไหน
ไม่เคยจองออนไลน์ได้เลย
ดูความตอแหลของ EQ นะคะ
แต่กำลังงงว่า
มันให้จองคิวผ่านออนไลน์สุดท้ายมันก็ไม่มี
ทำไมมันถึงขึ้นว่า บัตรประชาชนเราได้มีการจองไปแล้วนะคะ
มันตอแหลมาก อ่ะเป็นไงคะสุดท้าย
คือ งงนิดนึงว่าเกิดอะไรขึ้น
จากเมื่อกี้ที่ย้อนกลับแบบ อุ้ยนึงนะคะ ขอจองรอบนึงก่อน
กับระบบทางราชการนะคะ
อีกรอบนึง
ถ้าคุณ ไม่ให้คน ถ้าคุณไล่คนมาจองกันแบบเห็นไหมคะ
มันก็ไม่ให้อยู่ดีเห็นไหมคะ
ว่า ID และการได้มีการจองไปแล้ว
อันนี้คือลองเข้าหลายรอบ คือนี่คือเที่ยงคืน 1 นาทีเองนะ
ถ้าคุณให้คนจองผ่านออนไลน์ แต่คุณไม่มีความจริงใจไม่มีความซื่อสัตย์เนี่ย
คิดดูตลกอ่ะ
แล้วคุณจะมีระบบออนไลน์ไว้ทำไมอะคะ
ไม่เหลือละ มาคิวหายหมดละ
ถูกไหมคะ
ลองบางนาดิ บางนาก็ไม่เหลือค่ะ สุดท้ายคือมันมีคิวออกมาเพื่อหลอกค่ะ จองอันนี้พูดถึงคิวที่กรุงเทพนะคะ คิวบางนากับคิวปิ่นเกล้าคือมึงคิดดูเที่ยงคืน1 นาทีแค่ผ่านมันกูจองแค่30 วิ กูจองอะไรไม่ได้สักอย่างหนึ่ง ไม่ได้ค่ะ สรุปตอแหลค่ะ ที่บอกว่าจะให้จองคิวผ่านออนไลน์ จริง ๆ มันจองไม่ได้ค่ะ ดิฉันนั่งรอจ้องถึงวันที่ 21 จริง ๆ เมื่อเที่ยงคืนคือวันที่ 20 เที่ยงคืนเป้ง เที่ยงคืน1 วินาทีด้วยซ้ำฉันจองสุดท้ายมันก็จองไม่ได้นะคะ สรุปว่ามันตอแหลค่ะ ต้องไปนั่งรอแหกขี้ตา จองคิวเองที่ปิ่นเกล้าหรือบางนาตอนตี 3ตี 4ตี 5นะคะ แล้วก็รอบัตรคิวตามชะตากรรมชีวิตของตัวเองต่อไปนะคะ อันนี้คือความจริงที่มาเปิดเผยกันเลยนะคะว่า มันไม่มีเรื่องจริงที่ให้จองออนไลน์ค่ะ มันตอแหลค่ะ เห็นไหมคะ คลิปนี้ฉันขอวิงวอนนะคะว่าม็อบที่อยู่ตรงหน้า สถานกงสุล ตรงแจ้งวัฒนะขอความกรุณาด้วยค่ะ เปิดให้เขาไปทำงานได้ปกติค่ะ เพราะว่า คนส่วนที่เดินทางไปต่างประเทศเนี่ยเดือดร้อนกันมาก คุณก็ดูเอาละกันว่า มันเป็นยังไง ฉันก็พูดได้แค่นี้ค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ให้ดูให้ทุกคนดูนะคะว่าที่มันบอกว่าจองคิวออนไลน์เนี่ย มันไม่มีจริง โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ